ด่วนล่าสุดวันนี้ฝนชุ่มฉ่ำทุกภาคทั่วไทยฝนเพิ่มพร้อมรับมือฝนตกหนักบ่ายค่ำดึกฝนตกข้ามคืน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่3กรกฎาคม 2568 วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราทุกภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากฝนตกแบบชุ่มฉ่ำตลอดทั้งคืนพร้อมทั้งตั้งรับฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงวันที่6กรกฎาคม หลังจากนั้นแนวโน้มฝนลดลงบ้างและจะมีฝนชุดใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้าง วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเกิดขึ้นในพื้นที่ใดจังหวัดใดเส้นทางฝนตลอดทั้ง15วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใดไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงหอบนำความชื้นพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยโดยนำความชื้นกำลังค่อนข้างแรงเข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนซึ่งร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวขึ้นลงตามหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จึงยังคงทำให้ทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกโดยจะเห็นได้จากเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนว่าตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีฝนตกชุ่มฉ่ำกันตลอดทั้งคืนถึงแม้ว่าจะเป็นฝนในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางแต่เป็นฝนที่ตกแช่ปรอยๆติดต่อกันหลายชั่วโมงทำให้อุณหภูมิลดลงอากาศเย็นสบายหลายพื้นที่ยังคงมีเมฆครึ้มและฟ้าฉ่ำฝนในช่วงเช้าที่ผ่านมาเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงบ่ายของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงใกล้ค่ำเป็นส่วนใหญ่ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างวันนี้อาจจะมีฝนน้อยหรือแทบไม่มีฝนเกิดขึ้นเลย หลังจากนั้นมาดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึก ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจนถึงตอนกลางของภาค และภาคตะวันออกตอนล่าง ซึ่งบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อาจมีฝนตกต่อเนื่อง ฝนตกแช่ไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดต่างๆ ตามที่ระบุไว้ในรายภาค ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าลมมรสุมยังคงพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์และหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกีย ส่งผลทำให้ร่องมรสุมยังคงขยับสูงขึ้นมาเล็กน้อยพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากจากอิทธิพลของร่องมรสุมและลมมรสุม ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันที่ 4 กรกฎาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ในขณะที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ส่วนภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างจะมีฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแทบไม่มีฝนเกิดขึ้นเลย หลังจากนั้นในช่วงดึกของวันที่ 4 กรกฎาคมยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงภาคตะวันออกตอนล่าง จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันที่ 5 กรกฎาคมเลยทีเดียว สำหรับในช่วงบ่ายของวันที่ 5 กรกฎาคม การกระจายตัวของฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ ภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นในวันที่ 5 กรกฎาคม หลังจากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นอีก ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีเหลืองเข้ม จนถึงสีแดง กระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาค ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่ช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกตอนล่างหลังจากนั้นในช่วงเช้าของวันที่ 6 กรกฎาคมจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ฝั่งตะวันตกยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าลมมรสุมยังคงพัดด้วยกำลังแรงหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์จะเริ่มเคลื่อนตัวไปทางเกาะไต้หวันส่งผลดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมให้พัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุทำให้ทุกภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำบางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกและช่วงเช้ามืดของอีกวันโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบนซึ่งฝนชุดนี้จะอยู่กับเรายาวๆไปจนถึงวันที่ 8 กรกฎาคมเลยทีเดียวหลังจากนั้นวันที่ 9 กรกฎาคมลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยส่งผลทำให้ทั่วไทยมีฝนลดน้อยลงบ้างแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมเริ่มขยับตัวขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและสปป.ลาวตอนบน ประกอบกับลมมรสุมยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลางตลอดช่วงเป็นเหตุทำให้ทั่วไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-60 ของพื้นที่ในทุกภาคต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 11 กรกฎาคม หลังจากนั้นตามโมเดลจะเห็นได้ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมาพัดด้วยกำลังแรงขึ้นหย่อมความกดอากาศต่ำจะค่อยๆขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งจะทำให้ทั่วไทยกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงวันที่ 12-15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หลังจากนั้นแนวโน้มฝนจะลดลงอีกเล็กน้อยสภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนยังคงต้องติดตามอัปเดตอย่างใกล้ชิดนะคะในขณะที่บางช่วงมีฝนตกหนักตกแช่อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยทุกท่านขอให้ผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ ในขณะที่หลายพื้นที่ได้รับฝนแบบชุ่มฉ่ำบานใจก็ยังคงมีบางพื้นที่ที่ไร้ฝนรอคอยฝนยังคงแห้งแล้งสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคมีความแตกต่างกันขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิดพื้นที่ใดรอคอยฝนขอให้ได้รับฝนโดยเร็วค่ะ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงฝนฟ้าคะนองที่โปรยปลายตลอดช่วงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ